ไปแลกกันต่อนะครับที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างจัดกิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนะปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร at ภูเก็ตเดือนแห่งรักปลูกผักร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
โดยบรรยากาศที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดภูเก็ตลังไม้อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับหัวหน้าส่วนราชการสถาบันการศึกษาสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ภาคีเครือข่ายรวมทั้งกลุ่มสตรีและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนเข้ารวมนะครับโดยมีนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการจัดกิจกรรมซึ่งเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ at ภูเก็ตเดือนแห่งรักปลูกผักร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ อ่าไม่ใช่ว่ารักกันแต่วาเลนไทน์นะรักกันทั้งเดือนและก็รักสุขภาพกันด้วยค่ะ
อืม
ด้วยงานนี้มีหลายภาคส่วนค่ะในการรณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัวครบทุกครัวเรือนเป็นการลดรายจ่ายในการดำรงชีวิตของประชาชนนะคะในภาวะเศรษฐกิจที่ว่าชะลอตัววางนี้รวมไปถึงที่สำคัญค่ะเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนปลูกเองกินเองกันเลยนะคะเน้นการพึ่งพาตัวเองสร้างความสามัคคีในชุมชนค่ะโดยการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนให้เป็นรูปธรรมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการที่นี่ค่ะยังมีการมอบเกียรติบัตรนะและก็มอบเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวพระราชทานรวมไปถึงการทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินงานรวมกันค่ะระหว่างโรงเรียนโรงแรมนะคะนี่ใช้ตัวย่อเหมือนกันว่ามารวมกันเลยนะคะอีกทางยังมีการจัดจำหน่าย
อืม
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากกลุ่มเกษตรกรและก็มีการสาธิตการทำขยะเปียกกันค่ะ
ครับขณะที่นางสุปนิตเมื่อนแก้วประธานกลุ่มพัฒนาสตรีหมู่ที่ห้าตำบล สี่สุนทรอำเภอท่าลาดจังหวัดภูเก็ตนะครับบอกว่าดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และก็ได้นำผักพื้นบ้านที่ชุมชนได้รวมกันปลูกเนี่ยมาจำหน่ายถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากกันนะครับ
ค่ะไปฟังเสียงค่ะ
ฟังเสียงกันเลยครับ
ช่วยกันปลูกปลูกและเวลามีขายก็เก็บเก็บขายที่ในชุมชนจะมีแม่ค้าของชุมชนขายอยู่เราก็เก็บไปให้แม่ค้าของชุมชนขายค่ะ ดีใจมากค่ะดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็นี่แหละอยากแบบว่าจะให้ชุมชนในกลุ่มได้ปลูกได้ช่วยกันปลูกแล้วก็เวลามีงานมีกิจกรรมอะไรก็เอามาขายกัน
ช่วงนี้เราผลักดันกันนะคะเรื่องราวของการปลูกผักกินเองแล้วก็เรื่องราวของการทำขยะเปียกที่หมู่บ้านนะคะบ้านของตัวเองค่ะ
ครับ ครับ อืม